สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Stichting Mijn Nederlands นะคะดิฉันกฤษณารถนิดนะคะ มีอะไรมาแบ่งปันวันนี้ดิฉันมีการ์ดอยู่ในมือนะคะการ์ดนี้ก็จะ การ์ดนะคะเราต้องใส่ นะคะเวลาเราพูด เราพูดภาษาดัตช์ไม่มีตัว ที่มีตัว T กับตัว D นะคะ เราก็ยังพูดไม่ถูกรวมทั้งดิฉันด้วยนะดิฉันยังมีหลายคำมากนะดิฉันยังพูดไม่ได้นะ แต่ดิฉันก็ไม่วอนะคะคือพูดไม่ได้แต่ก็จะพูดพูดไม่ชัดแต่ก็จะพูดนะคะเพราะว่าดิฉันมั่นใจว่าการที่เราฝึกบ่อยๆนะคะเรา เรายืนว่าไม่ยอมเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะฝึกดิฉันว่าสักวันหนึ่งมันต้องดีกว่าเดิมแน่นอนดิฉันยังไม่เคยเห็นเลยเคยได้ยินเลยว่ายิ่งฝึกยิ่งแย่มีด้วยหรือคะไม่มีนะคะ เราคิดว่าเราจะปรับปรุงตัวเองในการ สำเนียงไม่ได้เขียนไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรก็ช่างในภาษาดัตช์เราจะฝึกไปเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆนะคะ โอเคเข้าเรื่องนะคะวันนี้ดิฉันมีเจ็ด เอ่อมีเจ็ดใบนะการ์ดสวยๆที่ฉันเลือกมานะคะที่ฉันได้รับจากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ดิฉันมีสี่สี่ชนิดนะการ์ดยังเขียนไม่เก่งนะเราก็ต้องพัฒนาเราสำเนียงยังไม่ได้เรายังพัฒนานะคะ แต่เราจะไม่แบบว่าเออแบบเออฉันเก่งแล้วฉันไม่เรียนอะไรแล้วไม่นะคะเราไม่ใช่เป็นแบบนั้นนี่นะคะมีทั้งหมดเจ็ดใบดิฉันจะอ่านทีละใบนะคะเผื่อแบบว่า ทุกคนจะได้เอ่อรู้ว่าเออข้างในเขาเขียนอะไรมาบ้างที่ดิฉันได้รับสามสี่ใบแรกก็อาจจะเป็นเอ่อวันวันเกิดนะคะดิฉันจะเริ่มอ่านนะคะ ดิฉันลงชื่อไปก็ได้นะคะว่าใครส่งมาเพราะยังไงคุณก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าใครนะคะแค่เป็นตัวอย่างของนักเรียนนะคะว่า ถ้านักเรียนจะเขียนการ์ดเวลาไปสอบหรือว่าถึงไม่สอบเวลาเราจะเขียนไปหาเพื่อนอะไรยังไงนะคะ เราจะเขียนยังไงนะคะ ใบนี้เขาเขียนว่า Beste นาดิฉันชื่อนานะคะ จริงๆบางคนเขาก็ไม่อยากเรียกนาเขาฟังแล้วมันตลกนานานะคะคนที่นี่เขาจะเรียกกฤษณาแต่คนที่รู้จัก สนิทกับดิฉันก็จะชื่อนาเขาบอกว่า Beste นานะคะ Een fijne verjaardag. Bedankt voor de uitnodiging. Wij kunnen helaas niet komen omdat Ad ziek is. ก็เขาก็ลงท้ายว่า Groeten Ad en Ria นั่นหมายความว่าจะเป็นสองผัวเมียที่ดิฉันเมื่อปี ดิฉันก็จำไม่ได้นะคะว่าปีไหนหลายปีก่อนดิฉันเคยเชิญสองผัวเมียนี้มา วันเกิดของดิฉันเข้ามาไม่ได้เขาก็ส่งการ์ดมานะคะว่า สาเหตุที่มาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่สบายนะคะเขาก็เขียนมาแบบนี้นะคะ ใครที่จะ สกรีนไปดูตัวอย่างได้นะคะเพราะว่า ส่งการ์ดมาสวยมากหลายปีแล้วนะคะแต่ดิฉันคัดมาเพื่อจะเป็นตัวอย่างนะคะ โอเคนะคะใบที่หนึ่งนะคะ ส่วนใบที่สองนะคะใบใบที่สอง ดิฉันก็เขียนตัวเลขว่าใบหนึ่งใบสองนี่ใบที่สองนะคะ ใบที่สองนี้ก็จากเพื่อนคนไทยนะคะ ก็ เอ่อเขาก็เขียนภาษาดัตช์มาก็เป็นวันเกิดเหมือนกันนะคะข้างหน้านี้ก็เป็น ก็ก็เขียนแท็กมาเรียบร้อยนี่คือไม่ได้เพื่อนเขียนคือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะก็คือเขาเขียนว่า Gefeliciteerd ก็ขอแสดงความยินดีนะคะข้างในเขาก็เขียนมาอีกนะคะว่า Gefeliciteerd en veel geluk en uh, veel geluk en plezier นะคะก็คือ เอ่อขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอให้มีความสุขสนุกสนาน plezier ก็คือสนุกสนานนะคะแล้วเขาก็ลงท้ายนะคะว่า น้ำอ้อย and เอริกนะคะนี่เพื่อนนะคะเพื่อนที่อยู่คนไทยที่สามีเขาชื่อเอริกเขาก็ส่งมาให้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะการ์ดสั้นๆที่เราสามารถเขียนไปหาเพื่อนได้นะคะ สั้นๆลงท้ายแบบนี้นะคะ อันที่สามก็เป็นเพื่อนอีกแล้วนะคะวันเกิดนะคะ ไม่รู้ว่าปีไหนนะคะแต่ว่าดิฉันเลือกมาที่ดิฉันเออว่าเออการ์ดสวยๆการ์ดที่นี่สวยนะคะ ใบนี้ก็เป็นวันเกิดเหมือนกันนะคะเขาก็จะเขียนว่า Dikke kus ก็คือ kus ก็คือจูบนะคะแต่ก็เขาบอกว่า dikke kus ก็คือจูบหนักๆอะไรทำนองนั้นนะคะอะไรก็ว่าไป Dikke kus en een hele fijne verjaardag นะคะ เขาก็ลงท้ายว่า kop en เอ่อ มากนะคะเพื่อนนะคะเพื่อนนะคะลงนี้ข้างล่างก็คือชื่อนะคะตัวอย่างนะคะ ใบที่สี่นะคะใบที่สี่ง่ายๆนะคะเห็นไหมคะแต่ใบนี้จะเขียนเยอะหนึ่งเดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังนะคะถ้าใครจะ สกรีนไปดูได้นะคะดิฉันจะอ่านให้ฟังนี่ก็เป็นวันเกิดเหมือนกันนะคะ ก็เป็น ญาติพี่น้องของสามีเขียนไว้ดิฉันวันเกิดนะคะ แต่ว่ายาวนิดหนึ่งนะคะ จะพยายามอ่านให้ทุกคนเข้าใจนะคะ Lieve นานะคะก็คือดิฉันชื่อนานะคะเขาเขาขึ้นต้นว่า Lieve นานะคะ Bedankt voor je uitnodiging. We zouden graag komen. Maar we zijn van zaterdag tot maandag met onze zoon en schoondochter Naar de Kerstmarkt in Straatsburg นะคะ in Straatsburg Straatsburg ก็คือชื่อที่อยู่ที่อยู่นะคะที่อยู่เป็น Straat Straatsburg นะคะถนนนะคะ Straat ก็คือถนน Wij wensen jou samen met Peter en Amber een heel fijn verjaardag en alvast gefeliciteerd นะคะเขาก็เขียนมาว่า Lief Corrie en Henk นะคะเขียนมาเยอะนะคะ ญาติคนนี้เขาหลงไหลเรามากนะคะก็ ส่งมาแบบสวยๆตลอดเลยนะ น่ารักมากนะคะโอเคนะคะบางคนเขาก็ดิฉันชอบอ่านนะคะเพราะว่ามีเยอะมากดิฉันเก็บไว้ประมาณเป็นหลายร้อยนะคะการ์ดตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เอ่อมารอบที่สองก็จะแปดปีแล้วการ์ดมามีประมาณสองสามร้อย ฉันก็เลือกมานะคะ การ์ดใบนี้นะคะพิเศษมากก็คือเป็นการ์ดตอนที่ฉันดิฉันสอบใบขับขี่ผ่านก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะเป็นคนดัตช์นะคะเป็นคนดัตช์แล้วก็เขาก็ส่งการ์ดมาให้แต่เขาก็เขียนมาสั้นๆเขาชื่อการินนะคะ เขาก็เขียนว่า กฤษณา Goed gedaan Gefeliciteerd Groetjes การินนะคะก็บอกว่าเออ ก็ตอนที่ได้สอบผ่านนะคะก็ได้การ์ดมาเป็นแบบนี้นะคะก็เขียนก็เขียนข้างในนิดหน่อยแล้วก็ เราก็ไปหาซื้อการ์ดแบบนี้ถ้าใครเรารู้ว่าเออเพื่อน สอบใบขับขี่ผ่านหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าเออเขาสอบอะไรผ่านนะคะเป็นแบบนี้นะที่ สวยๆมาก โอเคนะคะใบที่หกนะคะ ใบที่หกก็เป็นเพื่อนคนไทยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขียนมากระทัดรัดเข้าใจง่ายมากดิฉันจะลองอ่านดูนะคะ Grote avonturen beginnen klein ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะก็จะแปลว่า ตัวเล็กแจ้งเกิดอะไรทำนั้นนะการแจ้งเกิดของตัวเล็กๆอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็บิลลี่นะคะบิลลี่นะคะก็ก็คือ คลอดลูกนะคะแล้วก็ก็จะเขียนว่า Jullie zijn van harte welkom om Billy te kunnen bewonderen นะคะ bewonderen ก็อีกคำหนึ่งก็น่าจะเป็น kijken คือไปดูแบบวู้อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือ เป็นการ การ์ดที่แบบว่าเชิญไป แบบว่า ฉลองนะคะฉลองมีลูกน้อยนะคะฉลองมีสมาชิกใหม่นะคะ เขาบอกว่า baby borrel ก็คือฉลองเด็กฉลองเด็กน้อยเอ่อฉลองต้อนรับ ลูกก็คือ ก็จะเป็นลง นะคะก็จะลงวันที่นะคะลงวันที่ลงเวลานะคะแล้วก็ เอ่อ ลงเวลานะคะแต่ว่า opletten นิดหนึ่งตรงนี้นะคะเวลาใครจะเขียนการ์ด เขาบอกว่า baby borrel five five tweeduizend achttien vanaf vier เอ่อ twee uur vanmiddag นะคะ แต่ว่าเขาจะมีตรงนี้ข้างหลังก็จะส่งมาก่อนนะคะแล้วก็ก็บอกว่า laat even weten voor twintig april of je komt นะคะต้องบอกก่อนวันที่ยี่สิบอะไรทำนองนั้นนะคะบอกก่อนวันที่ยี่สิบ เมษาว่าคุณสามารถไปได้ไหมนะคะ ง่ายๆนะคะเวลาเราเขียนการ์ดแต่ว่าถ้าเราอ่านบ่อยๆเราจะชินนะคะ อันสุดท้ายก็เป็นเพื่อนคนไทยนะคะที่แต่งงานนะคะแต่ดิฉันอยากจะ เอ่อให้ดูดิฉันก็ขีดขีดชื่อ เจ้าบ่าวเจ้าสาวออกนะคะ ข้างหน้าบางคนก็อาจจะรู้จักนะคะแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นนะคะประเด็นก็คือใน การ์ดนี้ใบที่เจ็ดนี้ก็เขียนว่ายังไงบ้าง ก็คือถ้าเราแต่งงานนะคะจะมีการ์ดหน้าตาแบบไหนที่เราจะส่งไปเชิญเพื่อนนะคะ อันแรกเลยนะคะอันแรกก็จะเป็น วันนะคะวันแล้วก็วันที่นะคะ วันนี้ก็หมายถึงว่า op ในการ์ดใบนี้ก็เขียน op dinsdag นะคะ negentien februari tweeduizend negentien นะคะสองพันสิบเก้า แล้วก็ชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ ชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ in het huwelijk นะคะ งานแต่งงานนะคะ เขาก็จะเขียนว่า Dit willen wij samen met jullie vieren op zaterdag drieëntwintig februari นะคะ หน้าตาหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ก็จะเขียนข้างล่าง จะมีช่วง ข้างบนเป็นเป็นแบบนี้เลยง่ายๆมากนะคะแล้วก็จะเขียนว่า U bent van harte welkom vanaf vijf uur op ons adres นะคะ ง่ายมากนะคะ โอเคนะคะเจ็ดนะคะเจ็ดตัวอย่างสำหรับการเขียนการ์ดดิฉันว่าไม่ยากเลยนะคะ เวลาเราอ่านอะไรเรื่อยๆเวลาเราทำอะไรเรื่อยๆทำสม่ำเสมอทำบ่อยๆสิ่งนั้นมันจะง่ายอัตโนมัตินะคะดิฉันมั่นใจมากว่าคนไทยที่ เพิ่งมาอยู่ที่นี่ที่ยังไม่ได้สอบหรือว่าใครที่อยู่ที่นี่นานแล้วถ้าคิดว่าเออเราจะมา พัฒนาตัวเองด้วยการ พูดให้ดีสร้างประโยคให้ดีขึ้นเขียนให้คล่องอ่านให้คล่องให้สื่อสารอะไรดีกว่าเดิมดิฉันว่าไม่สายอายุไม่ได้มีปัญหาสำหรับการเรียนนะคะดิฉันมั่นใจมากว่า เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ จะไม่แก่เกินเรียนนะคะจะไม่ไม่ไม่แก่เกินเรียนดิฉันมั่นใจมากเพราะว่าการเรียนมันไม่ได้เกี่ยวว่าเออบางทีถ้าอายุน้อยเราไม่เรียนมันก็ใช่ไหมคะมันไม่ได้เกี่ยวเออต้องเรียนอายุสิบห้านะต้องเรียนอายุยี่สิบนะสามสิบแล้วเรียนนะไม่จริงนะคะดิฉันมั่นใจว่าทุกอย่างมันอยู่ที่เรานะคะ ถ้าเราโฟกัสนะคะโฟกัสแล้วก็มีวินัยนะคะ คือเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะภาษาไทย คือ เราต้องตั้งใจว่ากูจะทำให้ได้กูจะเขียน ภาษาดัตช์ให้คล่องกว่านี้จะอ่านให้ดีกว่านี้ จะแบบว่าเออสามารถไปไหนสื่อสารไปโรงพยาบาลไปอโปเทกไป ไปไหนบ้างมีอะไรไปไหนบ้าง เอ่อ Ga naar ziekenhuis, apotheek, naar de markt of naar de bank, naar de school หรือว่าไปไหนๆก็ช่างกูไปคนเดียวได้ถูติดต่อสื่อสารไม่ต้องมีใครช่วยนะคะแต่บางทีถ้ามาใหม่ๆดิฉันเข้าใจนะอาจจะไม่ง่ายนะคะแต่ฉันมั่นใจมากว่าการฝึกมันจะทำให้เราดีขึ้นดิฉันยังไม่เคยได้ยินนะฝึกไปฝึกมาแย่กว่าเดิมไม่มีนะคะมีแต่ฝึกแล้วดีขึ้นนะคะดิฉันให้กำลังใจทุกคนว่า ภาษาดัตช์เราเอาอยู่แน่นอนนะคะโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้ใครมีเวลาก็เข้าเรียนกันนะคะหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ